หมูหมากาไก่ที่บ้านมันกินข้าวหรือยังล่ะ เลี้ยงไว้นะ ไม่รู้ว่ามันอดตายไปหรือยังก็ไม่รู้ อ้าว แม่ แม่ แม่อย่าเพิ่งไป แม่มานี่ก่อน เดี๋ยวเย็นนี้จะพาไปซื้อกับข้าวที่ตลาดนะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูชุดต่อด้วย เดี๋ยวเราจะได้เตรียมชุดไปใส่ที่วัดกันนะ อย่าเพิ่งไป มานี่ก่อน มาอยู่ด้วยกัน
แม่ แม่คุยกับใครอะ
ฉันคุยกับแม่ฉันอยู่ จะเป็นใคร อย่ามายุ่ง
แม่
ออกไปไป
แม่ ยายเลียงตายไปนานแล้วนะแม่ นี่หนูไงแม่จำไม่ได้เหรอ
ไป ฉันไม่รู้จัก ไปไป งู งู งู
ไหนแม่
งู เฮ้ย งูงูระวังงู
แม่นี่มันพรมเช็ดเท้ามันไม่ใช่งูนะแม่
งู
แม่นี่โรงพยาบาลมันจะมีงูได้ยังไง นอนนอนนอนแม่ มันไม่ใช่งู
งู งู
แม่นอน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  ไม่มีงูไม่มีงูแม่